มาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างเหรียญอันตรายปิ นะครับเหรียญยืนนะครับมาให้ดูกัน ว่าของปลอมเนี่ยอันตรายปิเหรียญยืนเนี่ยนะครับเนื้อทองแดงหน้าตาเป็นยังไง ส่วนไหนที่ต้องระวังนะครับ ทุกคนจะมีตั้งคำถามอยู่ในใจว่าเหรียญยืนทำไมราคาไม่เดินจำนวนจัดสร้างก็น้อยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มี ความสำคัญรุ่นหนึ่งนะครับ ทั้ง เรื่องราว อะไรต่างๆคือครบถ้วนจริงๆแต่ทำไมราคาไม่ไม่ขึ้นไม่ขยับ หมายความว่าแต่ก่อนแต่ก่อนทำไมราคาถึงไม่ขยับ ก็มี มีสาเหตุนะครับมีสาเหตุที่ราคาไม่ขยับหนึ่งโค้ดไม่มี นะครับสองจำนวนการจัดสร้าง น้อยจนเกินไปอะไรต่างๆนี้นะครับก็ทำให้ยากต่อการเล่นหาเพราะฉะนั้น ราคาจึงไม่ขยับเนื่องจากแต่ก่อนนั้นนิยมดูพิจารณาความแท้กันด้วยตำหนิเหรียญ นะครับซึ่งเหรียญยืนอันตรายปิเนี่ย นะครับทำได้ดีมากๆมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ เพราะนั้นมาถึงในยุคนี้เนี่ยการพิจารณาพระแท้เนี่ยต้องยืนด้วยธรรมชาติของเหรียญเพราะนั้นความแท้ความปลอมปัจจุบันแยกกันเล่นหาได้อย่างชัดเจน นะครับราคาจึงขยับเหรียญอันตรายปิเหรียญยืนปีสองห้าสองหกนะครับเนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้างทั้งสิ้นตามเลขพศ ก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เหรียญ อ่าจริงๆมีจัดสร้างทั้งเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับแต่ว่าที่จะเป็นปัญหาสำหรับผู้ศรัทธา มากที่สุดเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดง นะครับไม่ใช่ว่าเนื้อเงินจะไม่มีปลอมนะครับเนื้อเงินก็มีปลอมแต่ที่จะเป็นปัญหาที่สุดคือเนื้อทองแดง นะครับเพราะนั้น เดี๋ยวจะให้ชมนะครับแท้เป็นแบบไหนปลอมเป็นยังไง นะครับสำหรับเหรียญอันตรายปิพิมพ์ยืน ก่อนอื่นต้องบอกว่าเหรียญอันตรายปิพิมพ์ยืนเนี่ยเป็นเหรียญที่ยากต่อการศึกษาในเหรียญปั๊มถือเป็นอันดับต้นๆในการในความยากต่อการศึกษา เหรียญปั๊มทั้งหมดของหลวงปู่เนี่ยนะครับเหรียญที่ยากที่สุดต่อการศึกษาต่อการทำความเข้าใจเนี่ยนะครับคือเหรียญยันดวงปีสองห้าสองหกและรองลงมานะครับรองลงมาคือเหรียญอันตรายปินะครับทั้งพิมพ์ยืนพิมพ์กลม นะครับยากทั้งคู่ ทั้งสองรุ่นนี้จัดสร้างจากโรงงานเดียวกันนะครับผู้ถวายงานจัดสร้างก็คือคุณอามานพเลิศอิทธิพรและคุณอาประสงค์ชาญยิ่งยงเพราะนั้นงานจากโรงงานนี้นะครับค่อนข้างจะซับซ้อนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม การตัดนะครับทั้งตัวตัดทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับทำไมถึงตัดออกมาเป็นแบบนี้ก็คือค่อนข้างที่จะซับซ้อนในการตัด ตัดแล้วไม่เป็นฟันใครฟันมันเคยสอบถามจากผู้รู้แล้วในการตัดแล้วเกิดความซับซ้อนในรอยตัดแบบนี้นะครับก็ได้คำตอบมาว่าวัสดุของตัวตัดนะครับไม่ดีหรือการตัดไปแก้ไปด้วยรูปทรงเหรียญนะครับที่เข้ารูปที่ยากหรือเหรียญที่บางเหรียญที่บางก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการทำให้การตัดเหรียญโลหะเนี่ยนะครับเกิดความไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นมีหลายเหตุปัจจัยที่ทำให้เหรียญอันตรายปิปีสองห้าสองหกรวมถึงเหรียญยันดวงเนี่ยเกิดความแตกต่างที่จะพิจารณานะครับเพราะนั้นก็ยากถือว่ายากนะครับในการศึกษาเหรียญสองรุ่นนี้นี่คือเหรียญปลอมเหรียญอันตรายปิเหรียญยืนนะครับและนี่คือเหรียญแท้นะครับก็จะบอกว่านี่แหละเหตุผลที่ทำให้เหรียญอันตรายปินะครับทั้งยืนทั้งกลมเนี่ยราคาไม่เดินเนื่องจากถ้าเราดูตำหนิเหรียญนะครับอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ศรัทธาไม่กล้าหยิบจับเนื่องจากรายละเอียดต่างๆเนี่ยยาก แล้วจะไปดูเรื่องตัวตัดเรื่องอะไรต่างๆก็ยากอีกนะครับเพราะว่าธรรมชาติของการตัดเนี่ยก็ตัดเละๆเทะๆนะครับตัดไม่ได้ตรงรูปตรงรอยนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นโรงงานที่ตัดแล้วค่อนข้างที่จะดูตัวตัดยากเอาเรามาดูเหรียญปลอมมันก่อน วันนี้มีประโยชน์นะครับบอกเลยว่า เหรียญอันตรายปิเหรียญยืนเนี่ยหากเจอแบบนี้นะครับต้องบอกว่า ให้รีบวางถ้าเจอตรงนี้ให้วางไว้อย่าไปยุ่ง ตรงนี้คือตรงไหนมาดูกันนี่เลยนะครับเม็ดผดเป็นกลุ่มๆตรงนี้นะครับข้างพื้นเหรียญเนี่ยบริเวณตรงนี้พื้นที่ตรงข้างเข่าหลวงปู่นะครับตรงนี้นะถ้าเจอเม็ดผดตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มๆเนี่ยนะครับให้วางทันทีอย่าไปยุ่งนะครับตรงนี้นะครับหลายคนโดนมาเยอะแล้วแล้วก็จะมาอ้างว่ามีบัตรมีอะไรต่างๆไม่รู้แต่สายตรง หรือการเช่าหาบูชาภายใน แม้กระทั่งการเล่นหามาตั้งแต่เก่าก่อนแบบนี้เขาไม่เล่นกันจริงๆเนี่ยจุดที่ผมให้ดูเนี่ยถือว่าถ้านับจากประโยชน์ในการที่จะอธิบายเหรียญอันตรายปิยืนณตอนนี้นะครับจุดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ถึงแม้จะเป็นตำหนิเหรียญในของปลอมนะครับแต่มีประโยชน์มากๆหากใคร ได้ดูสรุปนะครับตรงนี้หากมีนะครับตรงพื้นเหรียญเนี่ยตรงข้างเข่าขวาเนี่ยนะครับหากเจอนะครับอย่าไปยุ่งอของปลอมนะครับที่แตกต่างจากของแท้อีกนะครับแตกต่างตรงไหนลักษณะความโตความอ้วนความล่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนิดหน่อยนะครับตามเรียวแขนนิ้วมือ ก็มีแตกต่างกันเล็กน้อยแต่อธิบายตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากส่วนด้านหลังด้านหลังนี่ค่อนข้างที่จะยากเลยถ้าเป็นเรื่องของตำหนิเนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิในบล็อกของแท้ตำหนิในบล็อกจะเป็นอย่างนี้อ่ะดูนะครับตรงเลขสองเนี่ยตรงมุมเลขสองนะตรงมุมเหรียญเนี่ยจะเป็นรอยสามขีดบ้างๆนะครับซึ่งของปลอมก็มีแล้วก็ทำได้ค่อนข้างที่จะคมเหมือนของแท้ด้วย นะครับรอยทับตรงตูดแมงสาบมีเหมือนกันนะครับเรียกว่าตำหนิเนี่ยนะครับแทบจะเป็นกระเบียดนิ้วตามๆกันมาเลยค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่เรามาดูธรรมชาติตัวตัดต่างๆของของแท้เนี่ย ของแท้การปั๊มตัดนะครับจะค่อนข้างที่จะเนียนตาเนื่องจากขอบเหรียญเนี่ยมีพื้นที่เล็กคือขอบเนี่ยขอบที่ยกสูงเนี่ยนะครับหน้าสัมผัสเนี่ยเล็กนะครับไม่ได้เป็นหน้าสัมผัสกว้างๆและยกสูงขึ้นมาและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ขอบเหรียญตรงนี้นะครับ ถูกยกขึ้นมาไม่ได้เรียบแบบเสมอพื้น ถ้าเรียบเสมอพื้นเหมือนยกตัวอย่างเช่นเหรียญเปิดโลก นะครับการปั๊มตัดเนี่ยจะเห็นเป็นร่องรอย นะครับเนื่องจากจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งกดเหรียญให้นิ่งไว้แล้วก็ถึงจะตัดไม่ให้เหรียญดิ้น เพราะนั้นเมื่อการเมื่อตัดเนี่ยนะครับหากขอบเหรียญเนี่ยนะครับเสมอพื้นเนี่ยการตัดจะโดนกดเป็นร่องรอย แต่นะครับเหรียญนี้ถูกดีไซน์มาให้ขอบยกขึ้น เพื่อรองรับการกดทับในการปั๊มตัด นะครับจึงไม่มีร่องรอยประกอบกับหน้าสัมผัสของขอบนี้นะครับเล็กๆนะครับการกดทับเพื่อการตัดเนี่ยบางทีก็ ไม่ปรากฏร่องรอยให้เห็นคือจะจะไม่เป็นระนาบแนวตรงนะครับขอบจะคมๆเป็นคลีบๆตลอดเหรียญนะครับทั้งแถบทั้งแนวนะครับรอบเหรียญเลยนี่คือตัวตัดของเหรียญแท้ มาดูตัวตัดของปลอมมั่งนะครับหนึ่งเลยที่แตกต่างนะครับเนี่ยขอบซ้อนขอบจะซ้อนเป็นสองชั้นอันนี้คือของปลอมเพราะนั้นจะบอกว่าตำหนิต่างๆเนี่ยทำได้ดีก็จริงแต่ธรรมชาติโกหกเราไม่ได้ เหรียญอันตรายปิทั้งกลมทั้งยืนเหรียญแท้ส่วนใหญ่ขอบจะตัดเป็นสองชั้นสองชั้นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เห็นเป็นรอยแยกที่ขอบเห็นไหมครับขอบจะเป็นสองชั้นหนึ่งเลยเกิดขึ้นจากเหรียญบางสองเกิดขึ้นจากหลักธรรมชาติในการตัดจะขาดได้สองอย่างคือตัดขาดด้วยคมเฉือน กับขาดด้วยแรงกดเพราะนั้นเหรียญแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ตีได้เลยว่าใช้แรงกดมากกว่าแรงเฉือนจึงทำให้ขอบเนี่ยนะครับฉีกเป็นสองชั้นหรือตัวตัดอาจจะคมนะครับแต่น้ำหนักการตัดเนี่ยเยอะเกินไปขอบจึงปริเป็นสองชั้นนี่คือธรรมชาติของเหรียญแท้จะสังเกตได้ว่าเหรียญกลมก็เป็น ขอบแบบที่เห็นนะครับเป็นสองชั้นแบบสักครู่นี้นะครับเหรียญกลมก็เป็นแม้กระทั่งเหรียญยันดวงก็เป็น นะครับในบางเหรียญ ก็ประมาณนี้นะครับเราให้ดูงานธรรมชาติในการตัดเหรียญอันตรายปิของแท้เป็นยังไง ส่วนของปลอมนะครับย้ำว่าหากเจอเม็ดกลุ่มๆตรงนี้นะครับ ให้วางไว้นิ่งๆอย่าไปหยิบมาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการไลค์การแชร์การติดตามทุกคำถาม ทุกๆคำติชมนะครับก็เป็นกำลังใจศรัทธามาคุยกันวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ